ค่ะสวัสดีนะคะทุกๆคนมาพบกับคุณครูศศิวรรณเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1จำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะแต่จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะเพื่อที่เด็กๆนั้นจะได้ทำการเปรียบเทียบจำนวนกันได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ไปกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะอ่านว่าเครื่องหมายเท่ากับ ครูมีตัวอย่างว่าสมมุติว่ามีแอปเปิลอยู่ 458 ลูกนะคะและมีส้มอยู่ 458 ลูกเหมือนกันนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนแอปเปิลและจำนวนส้มนั้นมีจำนวนที่เท่ากันใช่ไหมคะก็คือ 458 ลูกดังนั้นเราจึงใช้เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะแทนสัญลักษณ์ ต่อไปค่ะสัญลักษณ์ที่ 2 สัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรคะ ไม่เท่ากับนะคะอ่านว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะเราจะแสดงสัญลักษณ์ไม่เท่ากับในกรณีใดยกตัวอย่างค่ะอย่างสมมุติว่าครูขายมะเขือเทศได้ 5,874 บาทนะคะและขายแครอทได้อยู่ที่ 35,874 บาทนะคะนักเรียนจะเห็นจำนวนเงินของมะเขือเทศและแครอทนะคะซึ่งมีความเป็นยังไงคะ แตกต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองในการแทนสัญลักษณ์เข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างเช่น ขายแอปเปิลได้เงิน 42,580 บาทและขายองุ่นได้อีก 39,640 บาทนะคะ นักเรียนจะเห็นจำนวนตัวเลขนั้นมีจำนวนหลักนะคะที่เท่ากันถ้ามีตัวเลขในลักษณะอย่างนี้เราจะทำการเปรียบเทียบกันได้อย่างไรคะให้นักเรียนนำตัวเลขนะคะ ทั้งสองจำนวนนั้นมาเขียนในรูปของการกระจาย ดังนี้นะคะโดยกระจายในหลักต่างๆให้ถูกต้องนะคะ หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหรือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะ และทำการเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบในหลักที่มากที่สุดก่อน อย่างตัวเลขที่ยกตัวอย่างนี้คือ หลักหมื่นนะคะที่มีค่ามากที่สุดก็จะมีแอปเปิลอยู่ 20,000 ใช่ไหมคะ องุ่น 30,000 นะคะนักเรียนก็จะเห็นตัวเลขว่าเลข 20,000 และ 30,000 นั้นเป็นยังไงคะ ไม่เท่ากันนั่นเองเราจึงใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับแสดงสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่3นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ปลายลูกศรจะหันไปทางด้านหลังนะคะอ่านว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะเครื่องหมายมากกว่าใช้ในกรณีอย่างสมมุติว่าขายมะเขือ ไปต่อกันเลยนะคะเครื่องหมายต่อไปค่ะเป็นเครื่องหมาย อะไรคะเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจะตรงข้ามกับเครื่องหมายมากกว่าซึ่งเครื่องหมายมากกว่านั้นจะชี้ปลายลูกศรไปทางด้านหลังใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้แต่เครื่องหมายน้อยกว่านั้นจะชี้ปลายลูกศรไปทางด้านหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีลิ้นจี่อยู่ 4,259 ลูกนะคะและมีมังคุดอยู่ 20,000 กับอีก 74 ลูกนะคะก็จะเห็นจำนวนความแตกต่างของลิ้นจี่และมังคุดอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นลิ้นจี่จึงมีค่าน้อยกว่ามังคุดนั่นเองใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแทนสัญลักษณ์ลงไปนะคะ ครูมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนดูนะคะถ้าสมมุติว่ามีจำนวนตัวเลขนั้นอยู่ในหลัก จำนวนหลักเท่ากันนะคะและมีจำนวนมากๆนะคะอย่างเช่นขายแอปเปิลได้ 57,458 บาทและขายองุ่นได้ 57,558 บาทนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบโดยนำจำนวนตัวเลขทั้งสองจำนวนนั้นมาใส่ในหลักต่างๆดังนี้ค่ะ ใส่จำนวนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ และทำการเปรียบเทียบโดยเปรียบเทียบจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือหลักหมื่นนะคะก็จะเห็นว่าแอปเปิลนั้นก็ 50,000 นะคะ5อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่าเท่ากับ 50,000 องุ่นก็มีค่าเท่ากับ 50,000 ซึ่งเท่ากันและเราก็จะมาดูเลขจำนวนในหลักถัดไปนะคะก็จะเห็นว่าเลข 7 อยู่ในหลักพันทั้งแอปเปิลและองุ่นก็มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะเมื่อมีค่าเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบในหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะคะก็จะเห็นว่า แอปเปิลนั้นมีค่าเท่ากับ 400 ใช่ไหมคะองุ่นนั้นมีค่าเท่ากับ 500 นักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างองุ่นและแอปเปิลแล้วใช่ไหมคะซึ่งแอปเปิลนั้นมีค่า 400 องุ่นมีค่า 500 ก็จะมีค่าน้อยกว่า องุ่นนั่นเองเราจึงใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแทนสัญลักษณ์นะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้สัญลักษณ์และเครื่องหมายต่างๆที่ใช้แทนการเปรียบเทียบของจำนวนแล้วนะคะ ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนลองทำดูนะคะทดสอบความรู้ความเข้าใจของตัวเองไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะตัวเลขมาค่ะ ตัวเลข2จำนวนนะคะเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่า 4,352 และ 4,349 นั้นเราจะใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์อะไรแทนการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนนี้คะ เฉลยค่ะ ก็คือมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่า 4,352 มากกว่า 4,349 นะคะ ต่อไปค่ะ 352 และ 439 นะคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าจะใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์อะไรดีคะแทนจำนวน2จำนวนนี้ เป็นยังไงคะ น้อยกว่านะคะ ก็คือ 352 น้อยกว่า 439 นั่นเอง ต่อไปนะคะ 8,650 และ 1,349 นะคะ ใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์อะไรดีคะ มากกว่านะคะ 8,650 มากกว่า 1,349 นะคะ ต่อไปค่ะ 8,650 และ 9,314 นะคะ ใช้เครื่องหมายอะไรดี น้อยกว่านะคะ 8,650 น้อยกว่า 9,314 นะคะ ต่อไปค่ะ โอ้เลข 9 เยอะแยะเลย เราจะใช้เครื่องหมายอะไรแทนสัญลักษณ์จำนวน2จำนวนนี้ดีคะ เฉลยค่ะ เท่ากับนั่นเองนะคะ ก็คือ 99,999 เท่ากับ 99,999 นั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราได้เรียนรู้ในเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ แสดงการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ และวิธีการเปรียบเทียบจำนวนของตัวเลขนั้นได้อย่างถูกต้องดีแล้ว ก็ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนและทำแบบทดสอบกันเยอะๆนะคะ ไว้พบกับคุณครูสัสิวรรณคนเดิมนี้ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ